ท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กระผมสมศรี ชมที เลขาธิการพรรคชาติหน้าค่อยพัฒนา ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยฝ่ายแค้น แบบบัญชีรายชื่อสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ท่านประธานปล่อยให้บุคคลคนหนึ่ง เหยียบย่ำดูถูกเหยียดหยาม คนอื่นได้อย่างไร และพาดพิงไปถึงสถาบันการศึกษาของเขา ท่านประธานครับ กระผมคิดว่า บุคคล ประเภทนี้ไม่สมควรอยู่ในสังคม สังคมต้องตราหน้า สังคมต้องประณาม สังคมต้องผลักดัน ผลักดันไม่ให้บุคคลประเภทนี้ยืนอยู่ในสังคมได้ท่านประธานครับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ยศธรรมดาศักดิ์ก็สูงส่ง นี่เขาว่านี่แหละโบราณว่าคางคกขึ้นรอขึ้นวอ วัวลืมตีน ประเภทนี้ประเภทนี้เป็นต้น ลืมชาติกำเนิดของตัวเอง เมื่อได้เป็นใหญ่ไฟสูงเมื่อเป็นใหญ่สูงศักดิ์ ที่เป็นใหญ่สูงศักดิ์ได้เพราะไฟสูงอยู่ ไม่รู้ว่าการขึ้นมาสู่ตำแหน่งที่ใหญ่ที่สูงนั้น ขึ้นมาขึ้นมาได้อย่างไรนิสัยอย่างนี้ท่านประธานที่เคารพครับ ดูถูกเหยียดหยามคนอื่นอย่างเงี้ย ไม่ว่าใครอ่ะ แม้กระทั่งคิดก็ก็ผิดท่านประธานครับ แม้กระทั่งนอนหลับฝันฝันว่าอย่างนี้ก็ผิดอ่ะ ไม่ต้องกล่าวถึงการพูด การพูดในที่ลับในที่แจ้งผิดทั้งนั้นอ่ะท่านประธานที่เคารพครับ อันนี้ในฐานในตอนหน้าธารกำนัน ส่งข้อความไปทั่วประเทศคนฟังกันทั่วประเทศทั่วโลก ในฐานะที่ดูถูกเหยียดหยาม บุคคลอื่น คนประเภทนี้มีเยอะท่านประธานที่เคารพในประเทศไทยของเราในโลกของพวกเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาแห่งนี้อย่าให้มีบุคคลอย่างนี้เกิดขึ้น เพราะว่าการดูถูกเหยียดหยามบุคคลอื่นนั้น ย่ำยีบุคคลอื่นเป็นการล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ตามมาตรา สองแปดห้า วรรคสองวงเล็บห้า และพาดพิงไปถึงสถาบันของเขาอีก เดี๋ยวนี้เห็นว่าการเขาแก้มความแล้วฟ้องร้องกันแล้ว เขาเรียกว่าปากอะไรปากหาเรื่องอ่ะปากเป็นเหตุธรรมดาที่เคารพครับ ถึงออกมาขอโทษก็ก็ ก็ไม่ได้ธรรมดาครับไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิดจริยธรรม ยิ่งเป็นข้าราชการชั้นสูงแล้วผิดจริยธรรมอย่างยิ่งเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีของบุตรของหมู่ของหลาน ของเพื่อนของฝูงของสังคม ท่านประธานครับต้องท่านประธานต้องจัดการนะท่านประธานครับจัดการในในจัดการนะฮะ แม้กระทั่งท่านนายกก็ต้องลงมาดูแลเรื่องนี้อย่าปล่อยละเลย อีกสองเดือนกว่าก็จะเลือกตั้งแล้วแต่ไม่ทราบว่าจะเลือกตั้งได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าท่านนายกคนนี้พลิกแปลง หน้าด้านหน้าตนอยู่มาแปดปีแล้วไม่ยอมลงเท่าชราภาพแล้วก็ไม่รู้ว่า ตัวเองแก่ชราภาพ คนแก่นั้นสมองสมองก็ไม่พัฒนาแต่ธรรมดาที่ก็รบสู้เด็กไม่ได้หรอก คำว่าเด็กหมายถึงอายุยี่สิบกว่าขึ้นไป ไม่ใช่เบบี้ สามสี่สี่สิบอย่างเนี้ยห้าสิบอย่างเงี้ยให้เขาดูแลประเทศชาติบ้านเมือง พวกเรามันหกสิบกว่าเจ็ดสิบแปดสิบแล้ว บางปอก็เกิดจะแปดสิบได้อย่างเงี้ยเดินเหินก็ไม่ไหวต้องหิ้วปีกจะเอาสมองในพัฒนาประชาติเทชาติบ้านเมืองเราทำประชาติเองเพราะความโลภมีอำนาจในความโลภไม่ยอมลงจากอำนาจเราอย่างกวีคนประเภทนี้ก็เป็นอย่างอย่างไม่ดีธรรมดาที่ก็โลภไม่สมควรนั่งอยู่ในในสังคม ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ